อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้อีกหนึ่งวันหลังจากวันตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นเดือนกุมภาวันนี้พามาเที่ยว วัดท่ากระบือ หลวงปู่รุ่งนะครับ อยู่ตำบลบางยางอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร บริเวณหน้าวัดนะครับ ถนนไปมาสะดวกนะครับ จากกรุงเทพก็ไม่ไกล ถนนบริเวณด้านหน้าวัด ครับจุดบริเวณด้านด้านหน้าวัด สถานที่กว้างขวางโอโถงเดินทางสะดวก เดี๋ยวไปเข้าชมในวัดกันครับ วัดท่ากระบือยินดีต้อนรับทุกท่าน มาถึงวัดก็จอดรถบริเวณลานวัดกว้างนะครับ จอดสะดวกจอดเสร็จแล้วก็เดินเข้ามาด้านใน เข้าสู่บริเวณวิหารเก่า ใกล้ๆกับท่าน้ำก็ผ่านวิหารมาเนี่ยครับ อันนี้ก็วิหารหลวงพ่อ แล้วก็มีศาลาร่มรื่น ผ่านมาก็เข้ามายังจุดบริเวณกราบสักการะนะครับ มีจุดเปลี่ยนดอกไม้อยู่ด้านหน้า ดอกไม้ธูปเทียนทอง เป็นจุดเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนทองตามปกตินะครับ ทุกๆวัด สามารถเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนได้ที่นี่ หยอดตู้บริจาคตามกำลัง จุดประดิษฐานองค์หลวงพ่อรุ่ง ของวัดท่ากระบือนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปกราบกันด้านใน เป็นวิหารที่สร้างมานาน เป็นอาคารที่สร้างมานาน เป็นอาคารเก่า องค์หลวงพ่อรุ่งนะครับ แล้วก็มีพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เยอะด้านหลัง พระพุทธรูปปางต่างๆ ให้กราบให้ไหว้ให้บูชาให้สักการะกัน ยังไงก็มาสักครั้งนะครับ วัดท่ากระบือ สวยงามน่าท่องเที่ยวร่มรื่น ช่วงโควิด วันนี้ก็พามาพามาสักการะหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ เป็นเกจิอาจารย์ แห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนอีกหนึ่ง ของวัดท่ากระบือตำบลบางยาง ยายก็ปิดทองพระนะครับ หลายๆ
วิหารด้านขวาของโบสถ์ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป นะสมัยเชียงแส สุโขทัยแล้วก็ทองนะครับ วัดที่ศักดิ์สิทธิ์ สถิตอยู่นะขอท่านนะ ให้ นะก็ทยอยกันมาเรื่อยๆดีมาก นะไม่ต้องแออัดกัน เพราะตรงนี้จะต้อง เดี๋ยวจะทำให้การแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า นะ
บริเวณจุดเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับด้านใน ก็มีวัตถุมงคลเยอะแยะมากมาย อยากจะบูชารุ่นไหนยังไงก็ มาได้นะครับ ภายในบริเวณวัดครับ กาแฟโบราณ ลุงชัย ทางลงท่าน้ำครับเดี๋ยวไปชมท่าน้ำกัน ป๊อปคอร์นข้าวโพดอบเนย มีตลาดเล็กๆครับตลาดเล็กๆอยู่ชายน้ำ ยินดีต้อนรับ บริเวณท่าน้ำครับร่มรื่นดี ของกินกระจุกกระจิก ขนมขนมอร่อยๆเยอะ บริเวณท่าน้ำครับเขาเรียกว่ามีเท้งหรือศาลาลอยน้ำอยู่ด้านหน้า อยากจะชมวิวชมปลา ชมแม่น้ำท่าจีนก็ได้ลมเย็นดี อากาศเย็นสบายดีมากครับมาให้อาหารปลาได้ จุดเปลี่ยนให้อาหารปลานะครับตัวนี้ ป้ายด้านท่าน้ำนะครับด้านท่าน้ำริมน้ำ จุดท่าเรือ ตลาดริมน้ำวัดท่ากระบือ วัดท่ากระบือนะครับก็ต้องมีควายสองตัว วิหารหลวงพ่อรุ่งนะครับด้านในเดี๋ยวพาไปชมด้านในวิหารด้านบน ภายในวิหารนะครับในวิหารนี้ห้ามจุดธูปเทียน วิหารด้านบนสวยงามมากนะครับ มาถึงสมุทรสาคร กระทุ่มแบนต้องมาวัดท่ากระบือมากราบสักการะหลวงพ่อรุ่งสักครั้งหนึ่ง ถือว่าคุ้ม ภายในวิหารสวยงามนะครับภายในวิหาร องค์ในวิหารนะครับ มาถึงแล้วนะครับ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือองค์ใหญ่ บริเวณลานวัดด้านหน้านะครับ ที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อรุ่งองค์ใหญ่ ใหญ่มากครับ ยังไงต้องมานะครับ ประชาชนเยอะครับ วันนี้หลังวันตรุษจีนหนึ่งวันพอดีของปีหกห้า สวยงามครับน่ามาชม ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับ วัดท่ากระบือนะครับ บ๊ายบาย